ไขแล้วดาราชายโลกสองใบ หลอกฟัน บีบคอปางตาย ล่าสุดพูดแล้วว่า กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตอยากรู้หนักมาก หลังในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปภาพจาก YouTube ในช่อง ซี ทรู ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวรายหนึ่ง ที่อ้างว่าโดนดาราชายชื่อดังมาขอคบหาเป็นแฟนอยู่สองปี โดยผู้ชายเซ็กจัดไม่ใส่ถุงยาง มารู้ทีหลังว่าเจ้าตัวมีครอบครัวแล้วภายหลังเกิดมีปากเสียงกันเรื่องถ่ายรูปเล่นแล้วฝ่ายชายเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอจนเกือบตาย สุดท้ายต้องไปแจ้งความเอาผิด ซึ่งหลังจากมีข่าวออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตอยากรู้หนักมากว่าดาราคนดังกล่าวคือใคร ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดในรายการ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ วันที่ สิบสี่ มีนาคมได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ โดยผู้ประกาศข่าวคนดังไก่ภาสิทธิ์ได้เล่าว่าล่าสุดมีชื่อชัดเจนออกมาแล้ว ข่าวนี้กลายเป็นคุณท็อปณัฐกรที่ถูกกล่าวหา เบื้องต้นแหล่งข่าวยืนยันแบบนี้ว่า คนใกล้ชิดกับท็อปบอกว่า ท็อปไม่ได้มีโลกสองใบ ไม่ได้หลอกผู้หญิงคนนี้ ศึกษากับผู้หญิงคนนี้คุยกันมาอยู่สองปี ตอนนั้นเลิกกับภรรยาไป แต่พอโควิดกลับมาคุยกับภรรยาและลูก จึงสานสัมพันธ์กันกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง กับผู้หญิงคนนี้ถอยห่างออกมาแล้ว คนที่ไปแจ้งความแล้วเขาก็มาขู่เรียกเงินแล้วเข้ามาด่า ยืนยันว่าไม่เคยมีการทำร้ายร่างกาย วันที่เกิดเหตุที่ผู้หญิงคนนี้อ้าง ตื่นขึ้นมาเห็นโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนี้เปิดอยู่ แอบเข้าไปดู ปรากฏว่าแอบถ่ายรูปและคลิปไว้เยอะมาก จึงกลายเป็นเรื่อง แต่ไม่ได้บีบคอ แต่ยังไงเรื่องนี้เป็นคดีความอยู่สน.โชคชัย